สวัสดีครับทุกคน FC ในช่องบาติกแมนฮัตติดนะครับ วันนี้พี่เบิร์ดพาทุกคนมาทำบุญ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ วัด
มาวัดที่เราเสียงแหบได้ยังจำเสียงได้
รัตนานุกูล อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่นะครับ
คนเที่ยวอะ อุ้ย อะไรละ
หนึ่งเดียวลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ
หัวล้านใส่แว่น
ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 มกราคม 67 นะครับ 9 วัน 9 คืนนะครับ
ใครยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเชิญตรงนี้นะจ๊ะ
รับพรกันทั่วหน้านะครับ FC ในช่องนะครับ
เสร็จแล้วใครจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ไปโต๊ะแรกนู่นเลย โต๊ะแรกนั้นนายธนาคาร
สายศิลปะ สายบุญ
เจ้าของธนาคาร
อยู่ที่พี่เบิร์ดรอบนะครับ
อยู่ตรงนู้น เจ้าของธนาคาร
ไป เราไปทำบุญกันข้างในกันครับ
นั่นแลกได้ครับ เพราะต้องทำบุญหลายจุด อย่าอุ้มคนละสองให้เขาเดิน
เราเดินไปปากทางเข้าโบสถ์นะครับ
แต่นี่อยากจะนำหน้าเขา เดินเขาเรียกว่าจั่ว <laughs> เดินเตะจุ้ย หารู้ไหมทิศทางไปยังไง เดินเซ
รับสิ่งดี
อ่ะ เชิญจ้ะ
ๆ ต้อนรับเดือนศักราชใหม่ของปีนะครับ
ชุดนะ ภูเก็ตมาอีกสามชุด ขออนุโมทนาสาธุด้วย มีรถเก๋งหนึ่งคัน รถตู้สองคัน ภูเก็ตมาแล้ว
หลังจากนั้นไปบูชาเจดีย์ทรายวาลุกะเจดีย์ด้วยการปักธง เสียบแบงค์คันธงปักลงเจดีย์ทราย เป็นเจ้าภาพทรายถมหลุมนิมิต ทรายสร้างวัด ทรายสร้างโบสถ์ ทรายชำระหนี้สงฆ์ แวะมาสร้างโบสถ์กันก่อนลูกคุณโบสถ์ จะได้มีบุญวาสนา
นี่นะครับ พี่เบิร์ดได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
เจ้าคนนายคน เป็นคุณหญิงคุณนาย มีงานการ
ต้อนวัตถุมงคลจากทางวัดมานะครับ
เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวาสนาสูงส่งนะ ได้การงานที่ดีนะ มีชีวิตที่ดี
ไปครับ เราเข้าไปทำบุญด้านในครับ FC
ตรงนี้บุญพาวาสนาส่งนะโยมนะ มาอธิษฐาน
นี่ก็เหรียญนะครับ เหรียญก็ถุงหนึ่งนะครับ
โบสถ์เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นประดิษฐานอันยิ่งใหญ่นะ ส่วนด้านในโยม เมื่อกี้พูดถึงธงปักเจดีย์